กระเบนสวยงามอันนี้เป็นการเพาะเลี้ยงเพื่อที่จะขายนะครับ ก็ใช้พื้นที่ไม่มาก
ค่ะ
เลี้ยงไม่ยาก
อืม
รายได้ดีนะ เดือนหนึ่งเนี่ยได้เป็นแสนนะครับ เราอ่านข่าวกันทั้งคืนเนี่ยเดือนนึงได้ไม่ถึงร้อยเลย ทีนี้อาชีพ <laughs> อะไร
ยืนคอเหี่ยวอย่างนี้เลย
<laughs> เพราะฉะนั้นไปเลี้ยงปลากันดีกว่าไปดูกันเลยนะฮะกับคุณอัญชลีอับดุลครับ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าพื้นที่บ้านประมาณ 60 ตารางวาตรงนี้ที่ดิฉันยืนอยู่นะคะ จะสามารถเลี้ยงปลากระเบนเพาะพันธุ์จนสามารถสร้างรายได้เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าแสนบาทค่ะ
บ่อขนาดใหญ่บ่อนี้ดัดแปลงจากพื้นที่จอดรถให้เป็นบ่อเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลากระเบนสายพันธุ์สวยงาม ที่คุณศักดิพัฒน์พัฒนะ หรือคนในวงการรู้จักกันในชื่อพี่ Aey Phrapradaeng เลี้ยงและเพาะพันธุ์มานานกว่า 10 ปี ซึ่งทั้งหมดเป็นพันธุ์มาจากลุ่มน้ำอเมซอนในประเทศแถบอเมริกาใต้ โดยการเลี้ยงปลากระเบนทำเป็นอาชีพเสริมจากงานหลักที่เป็นกราฟิกดีไซเนอร์เพราะใช้เวลาเลี้ยงแค่ก่อนและหลังทำงานดูแลปลาเท่านั้น ด้วยความรักจึงเริ่มศึกษาทำให้เรียนรู้การผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์โปกาดอตและโมโตโลทำให้ได้สายพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่าไฮบริดโดยลายของปลาจะแตกต่างจากตลาดทั่วไป จึงเป็นจุดขายสำคัญ สร้างรายได้เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท มีลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งราคาเริ่มต้นออกมาจากท้องแม่ปลาได้1 เดือน ราคาอยู่ที่หลักพัน แต่หากเลี้ยงไปนานๆ ลายปลายิ่งชัดมากขึ้น ราคาสูงถึงตัวละแสนบาท
สำหรับคนที่คิดจะเลี้ยงเล่น แล้วให้มันเป็นเชิงธุรกิจ บางครั้งมันไม่จำเป็นต้องลงทุนมากขนาดนั้น เพราะว่าเรามองว่าไอ้สิ่งที่เราเลี้ยงเนี่ย ถ้ามันเลี้ยงด้วยใจรัก แล้วมันเป็นรายได้ด้วย เป็น อย่างน้อยที่สุดอาจจะยึดเป็นอาชีพได้เลยเนี่ย มันควรจะเริ่มต้นจากการที่เราเริ่มเดินได้ก่อน เดินได้แล้วตอนนี้คุณจะกระโดดคุณจะก้าวข้ามยังไงก็สุดแท้แต่
พี่เอ๋แนะนำว่าการเลี้ยงปลากระเบนไม่ใช่เรื่องยาก แต่ก็ไม่ใช่ง่าย เพียงแต่มีความรักและใส่ใจ เพราะที่ผ่านมาแม้สภาวะเศรษฐกิจจะซบเซาเพียงใด แต่การจำหน่ายปลายังมีผู้ติดต่อขอซื้ออย่างต่อเนื่อง และในตลาดต่างประเทศ เช่นจีน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น อย่างนิยมสั่งปลาจากไทย เพราะปลากระเบนถือเป็นสัตว์มงคล ดังนั้นเชื่อว่าตลาดปลากระเบนยังสามารถเติบโตได้อีกมาก อภิรมย์ ดิษฐพันธ์ถ่ายภาพ อัญชลีอับดุล ทีมข่าวภูมิภาครายงาน
นี่เห็นไหมเลี้ยงจนมีลายลวดลาย
ค่ะ
ร้อนแรง